ยุคลิดอ่าเรามาดูกัน แป๊บ การหาหรมโดยขั้นตอนแบบยุคลิด ยุคลิดเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ E U C L I D อ่า ชาวกรีกนะ มีชีวิตอยู่หูสองถึงสามร้อยปีก่อนคริสตกาล ตอนนี้ปีคศคือสองพันยี่สิบใช่ป่ะแปลว่าเขาเขาเกิดมาแล้ว สมัยก่อนประมาณ อะไรอย่างนั้นสองพันสองร้อยถึงสองร้อย สองพันสามร้อยปีก่อนเรานะฮะ อ่า ได้กล่าวถึง การหารร่วมมากหรือหรมของจำนวนสองจำนวนที่มีค่ามากได้อย่างรวดเร็ว เราเรียกวิธีนี้ว่าเป็นวิธีชื่อเขาเนี่ยยุคลิดนะครับ ตัวอย่างการหาหรมของสองห้าแปดกับห้าศูนย์สี่หาได้ดังนี้ แล้วก็เอาสองห้าแปดหารได้ห้าศูนย์สี่ไปเลยโชะโชะได้เท่านี้ เพราะนั้นเราก็จะเขียนเป็นขั้นอย่างนี้ เคยเขียนไหมเคยทำยังเคยทำยังอย่างเงี้ย ฮัลโหล เคยทำไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูลองเขียนนะ เดี๋ยวครูเขียนเป็นขั้นตอนนะ สอง ห้า แปด กับ ห้าศูนย์สี่นะครับ มันจะมีสองช่องข้างๆ ตรงนี้เราหารได้หนึ่ง เราก็จะได้ สองห้าแปด เพราะนั้นมันจะเหลือเศษ เหลือเศษนะ สองสี่หกครับผม โอเคไหม นี่คือขั้นที่หนึ่ง นะครับ ก็คือแค่หารอะ คือทีแรกมีมีแค่สองตัว คือตัวนี้กับตัวนี้ถูกปะจะหาแบบยุคลิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปหารเลย หารได้สองห้าแปดได้หนึ่งครั้ง แล้วมาลบกัน นี่คือหารธรรมดานะ เหลือสองสี่หกนะครับ ขั้นที่สองครับผม ขั้นที่สองเขาก็จะเอาสองห้าแปด หารด้วยตัวเศษฮะ ก็คือสองสี่หกครับผม อ่า เพราะฉะนั้นขั้นที่สองเนี่ย ไอตัวสองห้าแปดก็ยังอยู่ที่เดิมนะ แล้วเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกานะ ครูก็จะเอาสองสี่หกมาไว้ตรงนี้ นะครับ พอหารกันก็จะได้หนึ่งเหมือนกันฮะ เขียนมาข้างซ้ายบ้าง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ เศษเท่ากับสิบสองครับผม นี่คือขั้นที่สอง โอเคไหม มันมีขั้นมีตอนนะ เห็นกันคนละข้างนะครับ ได้เศษสิบสอง อุ้ย แบ็คก่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขั้นที่สามแล้วฮะ ก็คือ หาร ตัวเลขที่สองก็คือสองสี่หกด้วยสิบสองครับผม เห็นไหมสองสี่หกหารด้วยสิบสองคือมันจะหารหารไขว้กันไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะฮะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสีแดง สองสี่หกหารด้วยสิบสองก็จะได้ยี่สิบครั้ง แล้วก็ผลหารจะได้สองสี่ศูนย์ เหลือเศษ หกครับผม โอเคไหม เหลือเศษหก เพราะนั้นรู้แล้วขั้นต่อไป ก็คือ หารสิบสอง ด้วยหกครับผมถูกป่ะ หารสิบสองด้วยหก ก็จะได้หกครั้ง นี่มันสีเดียวกันนี่หว่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะจะได้ไม่งง เอาเป็นสี แดงจ๊ะแจ๋มีไหม อ่าแล้วก็หารสิบสอง นะฮะ ก็ได้สองครั้งหกสองสิบสองถูกป่ะจะได้สิบสองพอดีแล้วตรงนี้มันจะเหลือศูนย์พอดีเพราะนั้นเราก็ตอบ ว่ามันลงท้ายด้วยหก นะฮะ คือหารลงพอดี เพราะนั้นในการหารครั้งนี้ก็จะยุติการหาร แล้วก็จะได้ตัวหารตัวสุดท้ายคือเลขหก ดังนั้นเราเราเลยตอบได้ว่าหกเป็นหอรมอของสองเลขนี้ครับผมนี่คือวิธีการหา ตลกไหม <laughs> ดูเหมือนยากกว่าเดิมนะ นักเรียน ดูเหมือนยากกว่าเดิมไม่ได้ง่ายไปกว่าเดิมนะยากกว่าเดิมเคยทำย่างยุคลิกอ่ะนี่คือวิธียุคลิก ไม่เคยเหรอทำจริง เอ่อต้องย่อ ย่อ ปิด เนี่ยอ่ะนี่คือวิธียุคลิกนะฮะ ไม่เคยประสบพบเจอด้วยเหรอ โอ้งงเนาะจริงๆมัน มันน่าจะต้องได้เรียนตอนตอนมต้นเนี่ยแหละตอนมหนึ่งมสองเนี่ยแหละ ฮะ เออตลกดีแปลกดีอ่าขอขออีกทีหนึ่งเอาทบทวนอีกทีหนึ่ง คือทีแรกมันมีสองเลขถูกป่ะ มีเลขนี้กับเลขนี้ถูกป่ะ เสร็จแล้วมันก็จับหารมั่วเลยคือมันไม่รู้เรื่องรู้ราวจับหารมั่วเลยปรากฏว่า สองห้าแปดเนี่ย หารห้าศูนย์สี่ได้หนึ่งครั้ง อ่าก็ได้หนึ่งครั้งครั้งที่ได้คือสองห้าแปดนี่ถูกไหม เอามาลบกัน เศษก็คือ สองสี่หก ยาอ่า อ่าทีนี้ ก็ก็ดูตรงนี้ระหว่างตรงนี้คือสองสี่หกกับ สองห้าแปดเนี่ยมันก็หารกันได้หนึ่งครั้งเหมือนกันถูกปะ หารกันได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน เศษก็คือ สิบสอง ถูกไหมฮะสิบสอง ก็คือปัดซ้ายปัดขวาหารซ้ายทีหารขวาทีหารซ้ายทีหารขวาทีรอบต่อไปเดี๋ยวจะหารไปข้างขวาแล้วนะ สิบสองเนี่ย หารสองสี่หก ก็คือเลขเดิมเห็นปะมันค่อยไปค่อยมานะฮะเนี่ยเลขเลขมันค่อยไปค่อยมาเห็นไหม สิบสองหารสองสี่หกได้ยี่สิบครั้งเลยล่ะเธอ ซึ่งได้ได้ยี่สิบครั้งเนี่ยมันก็คือสองสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์เห็นไหมฮะสองสี่ศูนย์ อ่า แล้วก็จับลบกันเนาะ สองสี่ศูนย์กับสองสี่หกลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือหกถูกป่ะ แล้ว และนี่คือสิบสองถูกไหม เราก็ต้องเอาหกไปหารสิบสองอะได้ได้กี่ครั้งครับ สองทีเนี้ยมันไม่เหลือเศษแล้วใช่ป่ะเหลือเศษศูนย์ถูกป่ะ ดังนั้นตัวตัวสุดท้ายอะที่มันหารเขาลงตัวต้องเน้นว่าหารลงตัวคือไม่เหลือเศษอะก็คือเลขอะไร เลขหกจึงเป็นหอระมอ <laughs> ดูยากใช่ไหม ดูยากใช่ไหม อ่า นะฮะ อันนี้เรียกว่ายุคลิกนะ รู้เปล่าว่า ยุคลิกเนี่ยมีไว้เพื่ออะไร มันดูแล้วมันยากกว่าเดิม <laughs> ใช่ป่ะ เออมีไว้เพื่ออะไร เอาไว้ให้คอมพิวเตอร์คิดอะครับไม่ได้ไว้ให้มนุษย์คิด คือคอมพิวเตอร์มันจะมีวิธีคิดแบบ ที่มัน โง่ๆแต่ว่าถึก นะ <laughs> คิดแบบโง่ๆแต่ว่าถึกเช่นเราบอกว่า